เริ่มเข้ายิมตอนอายุ ห้าสิบเก้า เข้าวงการเพาะกายตอนอายุ หกสิบห้า
โอเค
เสน่ห์ของการเพาะกายมันเป็นเรื่องของการแข่งขันกับตัวเองค่ะวัดใจกันว่าเธอจะอดทนพอที่จะไปถึงตรงนั้นไหม ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะในชีวิตถ้าเรามีแต่ความอยากแต่เราไม่มีวินัยการจะไปถึงจุดสำเร็จค่อนข้างยากวินัยแปลว่าต้องอดทนทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ
ทรมานบันเทิงของแท้
ชื่อเยาวลักษณ์เพชรรัตน์ค่ะคนทั่วไปก็เรียกว่าพี่เยาตอนนี้เป็นนักเพาะกายปัจจุบันอายุ หกสิบแปด ค่ะ <laughs> แต่ถ้าเอาอายุตามใจเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานค่ะรับราชการอยู่ เก้า ปีจากนั้นก็มาทำงานอยู่ที่บริษัทพลังงานนะคะ ยี่สิบ ปีออกกำลังกายมาเรื่อยค่ะแต่ว่าช่วงทำงานเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาก็หยุดว่างเว้นไปมาเอาจริงเอาจังตอนหลังเกษียณ วันแรกที่เข้ายิมนะคะก็ดีใจนะคะว่าฉันได้เข้ายิมสักทีเป็นหนึ่งในความปรารถนาที่เราได้ทำสิ่งนี้สักทีตะลุยเล่นคลาสเลยค่ะอย่างเดียวเลยเมามันมาก แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยดูสดชื่นมีชีวิตชีวาดูแข็งแรงหลายๆคนยังทักเราว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเธอดูเหนื่อยๆเลยถามลูกว่า ต้องทำยังไงเนี่ยเล่นคลาสตั้งเยอะยังไม่ดีเลยลูกบอกแม่ต้องสร้างกล้ามเนื้อต้องเล่นเวท การออกกำลังกายเนี่ยประกอบด้วยสามส่วนการเล่นเวทเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ cardio เนี่ยเป็นการออกกำลังกายหัวใจแล้วก็มีเรื่องของการยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อ เริ่มจากตั้งเป้าหมายทีละ step ตอนแรกก็เข้าไปก็คิดว่าเอ้ยเห็นโปสเตอร์ในยิมค่ะโอ้มีรูปซิกแพคสวยงามแล้วก็บอกเทรนเนอร์ ขอซิกแพคอันนี้นะฉันจะเอาให้ได้เพราะเกิดมาฉันยังไม่เคยมีก็ประมาณปีครึ่งอะค่ะก็ได้ซิกแพคสมใจ จากนั้นก็เกือบสามปีแล้วก็ย้ายไปอีกยิมหนึ่งเพราะว่ามีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะแล้วอีกยิมหนึ่งเขามีกายภาพด้วยซึ่งพอไปยิมที่สองเนี่ย เราก็ตั้งเป้าหมายใหม่ว่าเราอยากพูอัพดึงข้อเนี่ยค่ะให้ได้สิบทีแล้วก็มี วี โอ ทู max เท่ากับสี่สิบสอง อยู่ที่ยิมที่สองเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบสองปีอะค่ะเราก็ได้เป้าหมายนี้เราก็บอกว่า <laughs> งั้นเป้าหมายต่อไปคืออะไรล่ะก็เลยคิดว่าเอ้ยต่อไปต้องเป็นเพาะกายดีกว่า พื้นฐานการประกวดเขาแบ่งเป็นรุ่นเป็นประเภท ถ้าอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ก็จะเริ่มจากประเภทโมเดล ถ้าเป็นของต่างชาติเขาจะเรียกบิกินี่ จากนั้นก็จะมีรุ่นของ athletic ซึ่งรุ่นสูงสุดของรุ่นเพาะกายก็คือรุ่นเพาะกาย ซึ่งตอนนี้พี่ลงในรุ่นประเภทเพาะกายหญิง แต่พี่เริ่มเข้าวงการตอนปี หกห้า เนี่ย พี่เริ่มจากการเป็น model physique ก่อน พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันมีโอกาสค่ะว่างานนั้นเนี่ยเขาต้องการให้เราไปลงท้าทายที่เพาะกายเราก็ก็ดีเหมือนกันเนาะบิกินี่ก็มาตั้งสี่งานแล้วอ่ะก็เพาะกายก็ดีเหมือนกันลองเปลี่ยนดู การเล่นเวทกับการเพาะกายนี่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่อย่างมากมันทำให้รู้สึกว่า active ทุกวันมีความสดชื่นตื่นมาก็วันนี้จะเอาแรงไปออกในเรื่องอะไรดีทำอะไรดีแต่มันเป็นความท้าทายว่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะเราเก่งขึ้นเราทำสิ่งที่ยากขึ้นได้ ตอนที่เข้าวงการเพาะกายเนี่ยคิดแค่ว่าจะทำให้ร่างกายสวยแต่จะไม่ขึ้นเวทีนะเพราะว่าไม่ได้หรอกฉันต้องไปโอ้แต่งตัวใส่ชุดบิกินี่แบบนั้นอะไรเงี้ยไม่เอาหรอกแต่ว่าพอเตรียมตัว ทำหุ่นได้แล้วก็มาย้อนถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันอีกนิดเดียวนะ เธอเดินทางมาตั้งแค่นี้แล้วอะเอาให้มันสุดทางเลยอย่ามาถึงเนี่ยแค่อีกนิดเดียวถึงเส้นชัยแล้วเธอไม่ไปเสียดายนะก็เลยตัดสินใจขึ้นเวทีแล้ววันที่ขึ้นเวทีก็เลยภูมิใจไงคะว่าอย่างน้อยฉันมาถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยวัยขนาดนี้สามารถดำเนินชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งพิงใครไม่ได้เป็นภาระให้ลูกเลยเพราะการดูแลสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องให้ลูกมาคอยเฝ้าดูแลเป็นห่วงเป็นเรื่องที่มีค่ามากๆเลยค่ะ อายุไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องใดเลยจากที่ตัวเองเจอมาอายุเท่าไหร่เราก็เริ่มดูแลสุขภาพได้เสมอถ้าเริ่มเร็วยิ่งดีต้นทุนตอนอายุน้อยมันเยอะต้นทุนตอนอายุเยอะมันน้อยแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยทำได้สำเร็จเนี่ยควรจะมีเป้าหมายค่ะเราอยากทำอะไรอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรตรงนั้นจะเป็นเข็มทิศให้เราว่าเราอยากจะเดินทางไปอยู่ตรงไหนจุดหมายเราคืออะไรเชื่อว่าตัวเองทำได้เราต้องเชื่อตรงนั้นค่ะถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยสมองมันไม่คิดหาทางนะคะเพราะเราบอกว่าเฮ้ยฉันทำได้ปุ๊บมันคิดหาทางเลยค่ะว่าจะต้องทำยังไงที่จะทำให้ได้เอาจริงนะ ไม่ได้ทำเล่นๆนะอันเนี้ยฉันจะต้องทำแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอเอาจริงๆตรงนี้ค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยไปได้สำเร็จ